สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวรอบวันทันเหตุการณ์โดยสำนักข่าว Infinity News ผมทิตินัทลาวิน
ดิฉันเบญจวรรณบุญเกิด และในข่าวรอบวันวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ไปติดตามชมกันเลยครับ จังหวัดพะเยาถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ ไทลื้ออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ถือเป็นกลุ่มหนึ่งที่เรียกร้องสิทธิของความเป็นคนไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้จากการรายงานนี้ครับ
จากสิบสองพันนาอพยพย้ายถิ่นเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ปัจจุบันคนไทลื้อส่วนหนึ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่ภาคเหนือ หมู่บ้านหย่วน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา คนไทลื้อบางกลุ่มเข้ามาตั้งรกราก มีครอบครัวอย่างถาวร แต่คนไทลื้อบางกลุ่มก็ยังให้ความสำคัญ ยึดถือความเป็นไทลื้อดั้งเดิมไว้จนถึงทุกวันนี้ เขาต่างได้รับความเป็นคนไทย สัญชาติไทย ด้วยความดิ้นรนของบรรพบุรุษเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน ปัจจุบันคนไทลื้อมีสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายอย่างเต็มตัว
สัญชาตินี้มันก็ก่อนนี้มันเราก็เป็นเชื้อชาติจีนอยู่นะมาจากประเทศจีนก็เป็นชนชาติจีน แต่มามาอยู่นี่อาจจะตอนนั้นอาจจะไม่มีเคร่งระเบียบมากนักเราก็ได้เข้าเป็นคนไทยโดยปริยายตอนนั้นตาก็บอกฮู้เนาะมันเมินแล้วประมาณสองร้อยกว่าปีตานี่อายุแปดสิบหกได้จวดพ่อจวดแม่เขาได้มาก่อนแล้วบัตรประชาชนก็มี
สามสิบบาท บาทอย่างอี้เขามีหมดเลยจ้ะ
บัตรมีหมด
ในหมู่บ้านหย่วน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา คนไทลื้อได้เข้ามาอาศัยตั้งถิ่นฐานรกรากอยู่กันเป็นสิบสิบปี ในบริเวณนี้ยังคงมีบ้านไทลื้อที่รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของไทลื้ออย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และยังคงประกอบอาชีพหลักคือการทอผ้าของคนไทลื้อ
สองจูบสามจูบแล้ว มาหาถึงยายก็สี่สี่สี่ห้าแล้วเนาะสมัยก่อนมันเอาอพยพจากสิบสองบรรณาก็ว่าเดินเดินเท้ามา รถก็ไม่มี บางคนก็ขี่ม้ามา ก็สองสามทอดแล้วเนาะยายก็มาเกิดที่นี่ใหญ่ที่นี่แหละ เออเหลือเหลือหลังเดียวนี่แหละ พ่อของพ่อพุ่นน่ะสิบสองปันมาเข้ามานะ แล้วก็เขาก็มาแต่งลูกแต่งเมียของมันก็มาต่อเป็นสองทอดแล้ว ยายมาตั้งบ้านหลังนี้นะ ทุกทีมันก็มีทั่วไปแหละก็เขาเดี๋ยวนี้เขาก็ลื้อไปหมดก็เหลือบ้านยายหลังเดียว ไม่จ้างแหละ บ้านหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามช่วยกัน เงินก็ไม่มีเนาะเงินก็ไม่มีสมัยนั้นมันก็ข้าวข้าวก็ตำเอา ไม่มีลงสีพกมองนะเหยียบเอาลอมไว้ทำบ้านหลังนี้ก็นึ่งข้าวเอิญข้าวตำนั่นแหละ
จากการที่คนไทลื้ออพยพมารวมกันจนกลายเป็นหมู่บ้าน พื้นเพจากดั้งเดิมของคนไทลื้อมาผสมผสานกับคนพื้นเมือง วัฒนธรรมพื้นเมืองผสมผสานกลมกลืนกันไปทางด้านภาษา แต่ปัจจุบันภาษาไทลื้อก็มีแค่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังคงรักษาไว้
จะมีพวกที่ว่ามุ่งที่จะพัฒนาบ้าน ลงมาเสาะหาทำเลการเกษตร มาเจอที่เชียงคำมาพบแม่น้ำแม่น้ำสามสาย แม่น้ำลาว แม่น้ำยวน แม่น้ำเวน เลยเห็นว่าที่นี่ควรจะเป็นที่เหมาะสะดวกการทำมาหากิน เลยพากันจากเชียงม่วน ลงมาอยู่ที่เชียงคำตั้งแต่โน่นที่บ้านตำบลเวียงมาสร้างฝายทำนบกั้นน้ำพื้นเพชาวบ้านก็ก็คงจะเหมือนเดิมที่สิบสองปันนา แล้วมาผสมผสานกับคนพื้นเมือง วัฒนธรรมต่างๆ ก็ผสมผสานกันกลมกลืนกันไปได้ มาแต่งงานกับคนพื้นเมืองบ้าง แต่ภาษาที่เรารักษาไว้คือภาษาพูดคำอย่างนี้คือคำลือคำลือแต่แต่นี่เป็นภาษาลือ แต่เดี๋ยวนี้มันก็กลมกลืนกันไปภาษานี่จะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังพูดภาษาลืออยู่ อย่างลูกหลานที่มีพ่อแม่เป็นคนต่างถิ่นก็จะพูดตามพ่อแม่ของเขา ภาษานี้รักษาได้เฉพาะคนแก่
ยายแสงดา คนไทลื้อดั้งเดิมแต่กำเนิด เขาได้ใช้ชีวิตด้วยการประกอบอาชีพการทอผ้าจนถึงปัจจุบัน สินค้าทอผ้าได้รับความสนใจจากหมู่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อถึงที่
สมัยก่อนก็ไปอยู่ไปอยู่ที่วัดอยู่รวมตัวกันอยู่ที่วัดได้วันละเจ็ดบาทก็ไปเป็นปี เดี๋ยวนี้มาทำเองจ้างเขาทอก็จ้างเขาเย็บก็ออกขาย ของโมนี้นะถ้าเขามามาเที่ยวเขาก็ซื้อไปไม่ไม่ได้ไปส่งเป็นที่แหละต้องทำไว้นี่แหละบางทีเราเขาก็มาซื้อเยอะเนาะมาไปนี่หมดแหละนักท่องเที่ยวมานี่หมดแหละมกราจากมกราไปหาเมษานี้มาได้หยุดแหละ
ทุกวันนี้คนที่อพยพพลัดถิ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองไทยยวนหรือไทลื้อ พวกเขาได้มีสิทธิความเป็นพลเมืองไทย และสามารถทำมาหากินเลี้ยงชีพและครอบครัว เช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป และสิ่งที่คนไทลื้อในหมู่บ้านยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ยังคงรักษาไว้คือความเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมและภาษาอาชีพดั้งเดิม
ค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการเปิดเสรีทางการศึกษา ซึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา ก็ได้มีการรองรับนักเรียนแลกเปลี่ยนเข้ามาศึกษา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามจากรายงานนี้เลยค่ะ
จังหวัดพะเยา เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ การศึกษาในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยพะเยานั้น มีทั้งคนนานาชาติ ต่างชาติพันธุ์ที่ใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย
ตอนนี้คือเราจะมีแต่เด็กนิสิตกัมพูชานะคะจะเป็นโครงการของส่วนประเทศ ก็คือตัวนี้นี่คือเราจะให้ทุนไป ก็คือจะมีทั้งนิสิตปริญญาตรีแล้วก็นิสิตระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนนี้ทั้งหมดก็คือมีอยู่ สิบเก้า เรารับปตรีมาตอนนี้ สาม รุ่นแล้วเรามัธยมก็คือของสาธิตจะมีการประชุมระหว่างแต่ละมหาวิทยาลัยกับกระทรวงการศึกษาของ ของรัฐบาลกัมพูชา ว่าจะให้ทุนไหนเขาขาดแคลนอะไรสาขาอะไรแล้วมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยจะ support สาขาอะไร อย่างมีวิทยาศาสตร์ มีเคมีมีชีวะมี ไอ ซี ที หรือว่าเกษตรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการสอบแข่งขันที่กัมพูชาและเสร็จปุ๊บเราก็ไปคัดเลือกเด็กแล้วก็เด็กเรียนที่นี่ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สามละ
การที่นิสิตและนักเรียนที่ได้เข้ามารับการศึกษานั้น ทางมหาวิทยาลัยพะเยาก็มีการดูแลในด้านค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้กับนักเรียนทุน ในโครงการของพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แต่การให้ความดูแลเยียวยาในด้านการศึกษานี้ก็ยังมีกรณีพิเศษอยู่เช่นกัน
ส่วนค่าใช้จ่ายเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นทุนของสมเด็จพระเทพซึ่งเราก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็คือนิสิตก็จะได้ค่าค่าค่าใช้จ่ายรายเดือนประมาณเดือนละ สี่พัน บาท และเด็กก็จะได้ค่าแลกข้าวจะได้คนละ หกพัน ค่าอุปกรณ์การศึกษาก็จะได้ปีละ ห้าพัน ค่าต่อวีซ่าเราก็จะมีให้ปีละไม่เกิน สองพัน ค่าประกันสุขภาพเราก็จะทำให้ปีละไม่เกิน สามพัน กรณีที่เด็กกลับบ้านเกินหนึ่งเดือนเราจะไม่ให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนให้เด็กอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่านิสิตอยู่ที่นี่เด็กอยู่ที่นี่เราก็จะให้อยู่เพราะเด็กต้องเรียนต้องมีค่าใช้จ่ายในการกินบางคนปิดเทอมไม่กลับบ้านเราก็ให้เดือนละ สี่พัน ก็คือทุกปีของเด็กที่มาใหม่นี้เราก็จะมีหนังสือจากสำนักพระราชวังคือเชิญนิสิตเข้าเฝ้าทุกปีนิสิตที่มาใหม่นะคะนิสิตก็จะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพทุกปีเราเราก็จะพาเข้าเฝ้าพาไปต่อวีซ่าทุกครั้ง
น้องมันอีลี นักเรียนชาวกัมพูชา ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้ว จากที่ต้องเข้ามาใช้ชีวิตในต่างถิ่น ไกลบ้าน และต้องมาสื่อสารในภาษาที่เธอเองไม่ถนัด แต่ความพยายามของน้องมันอีลี ที่ยังคงตั้งใจและพัฒนาตนเอง ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้
คือไม่เคยเจอชีวิตแบบนั้นเพราะว่ามันพูดภาษาไทยไม่ได้อ่ะมันเป็นเด็กทุนอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องมันยากยากจังเลยไม่เคยเจอชีวิตแล้วก็ไม่อยากเจอแบบนี้ด้วยแต่ยังพยายามก็ต้องพยายามให้เยอะๆจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะแต่บางคนก็ไม่มันแบบไม่เป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้ยเสียใจมากฟังไม่รู้เรื่องเลยก็เพื่อนไม่พาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่เป็นไรอันนี้ไม่เคยคิดแบบไม่ดีอ่ะก็คิดแบบเพื่อนกันทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
ถึงแม้ว่าการที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทยของเด็กกัมพูชาจะมีอุปสรรคในการสื่อสาร แต่เขาก็ไม่มีความย่อท้อในการที่จะพยายามปรับตัวเพื่อสื่อสารกับเพื่อนในชั้นเรียน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนที่มาจากหลากหลายชาติพันธุ์ แต่เมื่อได้เข้ามาเรียนศึกษาเข้ามาใช้ชีวิตในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา พวกเขาเหล่านี้ก็ยังต้องปรับตัวทั้งในด้านการเรียน ภาษา และการสื่อสารต่อไป
ภัยแล้งในฤดูฝนที่เกิดขึ้นกับชาวนาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั้น สร้างผลกระทบให้ชาวนาอย่างยิ่ง และเรื่องนี้จะมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนั้น ติดตามได้จากการรายงานนี้เลยครับ
สถานการณ์ภัยแล้งในหน้าฝนจังหวัดพะเยา ส่งผลให้ชาวนาในเขตอำเภอเมืองพะเยา ต้องชะลอการทำนาออกไปจากปกติที่เคย สาเหตุเป็นเพราะขาดแคลนน้ำในการทำนา ถึงแม้จะมีฝนตกบ้าง แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะให้ชาวนาในพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั้น มีน้ำไว้ทำนา
มันก็ธรรมดาของมันหน้าหน้าแล้งนี่มันเพราะว่ามันจะบ่มีน้ำเลย ถ้าถึงเวลาทำนาจะได้นี่ จะได้ทำนาเพราะน้ำจะเหลือจะเศษจะที่เหมียงเขามาก็มาจะมาลงมาที่อ่างเนี่ยครับแล้วก็สูบขึ้น สูบขึ้นทำนา
บ้านแม่ใส ถือเป็นแหล่งทำนาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาขนาดใหญ่ มีพื้นที่การทำนามากกว่า หนึ่งพัน ไร่ ในหลาย ๆ หมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่มีการเริ่มทำนาตามฤดูกาลแต่อย่างใด เนื่องจากสถานการณ์ยังมีความเสี่ยงสูง ที่หากลงทุนปลูกข้าวในขณะนี้ อาจต้องเสี่ยงกับข้าวตายแล้ง ซึ่งขณะนี้ทำได้เพียงไถพรวนดินและหว่านปุ๋ยในการบำรุงดิน เพื่อรอน้ำฝนและน้ำจากโครงการชลประทานจะปล่อยน้ำมาให้ทำนาในฤดูกาลนี้
เพียงพอน้ำนี่ถึงเพียงพอที่ถ้ามีชะจะนี่มันเนี่ยอย่างได้เลยถ้าเดี๋ยวนี้ล้อนี่ได้เนี่ยนะนี่มันน้ำฝนเนาะถ้าฝนตกมาก็ได้ทำนาเนี่ยปล่อยจังนั้นเนาะล้อน้ำฝนอย่างเดียว <laughs> มันอ่างอย่างกับหมีเวลาน้ำชะที่ในบ่อในอย่างนี้มันเขาบอกบอกเพียงพอเดี๋ยวเขาอย่างเงี้ยได้
จากการสำรวจร่วมกับชาวบ้านแม่ใสพบว่า บริเวณคลองส่งน้ำชลประทานบริเวณบ้านแม่ใส มีลักษณะเริ่มลดลง และบางช่วงถึงกับแห้งขอดเป็นระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร โดยที่ชาวนาที่เริ่มทำการปลูกข้าว จำต้องหาแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลออกไป เพื่อมาเลี้ยงข้าวในนาของตนเอง
มันก็มีอยู่เนาะทำที่บ่อบ่อที่ขุดไว้น่ะน้ำในบ่อขุดไว้คือน้ำสระอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอามาทำอีกบ่อขึ้นมาทำเดี๋ยวทำเสร็จก็ว่าไปอีกลายหนึ่ง
ในด้านชลประทานจังหวัดพะเยา นั้นได้แบ่งการส่งน้ำเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือ แหล่งน้ำในเขตชลประทาน และส่วนที่สองคือ แหล่งน้ำนอกเขตชลประทาน บ้านแม่ใสนั้นถือเป็นแหล่งทำนาในเขตแหล่งน้ำชลประทาน นั้นสามารถส่งน้ำได้ แต่ไม่มาก ต้องเฉลี่ยให้น้ำในพื้นที่ หนึ่งพัน กว่าไร่ในทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วนแหล่งพื้นที่ที่ทำการเกษตรนอกเขตชลประทานนั้น ต้องอาศัยน้ำฝน หรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติเองก่อน
อุปสรรคแรกๆเลยคือคนนะครับ คนอันที่สองคือการจัดการนะครับ ถ้าเขาอู้กับคนเปิ้นเข้าใจอู้ง่ายๆก็ดี แต่เวลาเขาไปอู้คนปุ๊บเหมือนเขาเนี่ย เปิ้นอยากได้ งานแบบเดียวกัน เมื่อเปิดน้ำไปแล้วเจ้าบ้านเหมือนกันเขาแบ่งว่าวันนี้เอาสามวันนะ เจ้าบ้านต้นน้ำเอาสามวันนะกลางน้ำเอาสามวันนะปลายน้ำเอาสี่วัน สามวันแรกต้นน้ำเอา วันที่สี่โดยกติกาคือต้นน้ำจะต้องปิดน้ำ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันที่สี่เขาเปิดขึ้นกลางน้ำถามว่าต้นน้ำจะเอาอยู่ก่อ
เอาอยู่
เอาอยู่นะครับ เมื่อครบวันที่หก นะครับ ต้นกลางต้นเอาแล้วกลางเอาแล้ว พอวันที่เจ็ดจะต้องฮือตั้งท้าย แอมสี่วันจะครบสิบวัน
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ต้นตั้งแต่เปิดตั้งแต่เอาวันที่หนึ่งที่สองที่สามและเปิดรอบที่สองคือวันที่สี่ที่ห้าที่หก พอมาเปิดรอบที่สามวันที่เจ็ด
จะเอาอยู่
ถามว่าต้นยังเอาอยู่ก่อ นี่คือตัวคนเลย
สถานการณ์ภัยแล้งในฤดูฝน นั้นถือเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นได้ทุกปี และส่งผลกระทบในทุกภาคส่วนระยะยาว ทั้งชาวนา เกษตรกร อื่นๆ ชลประทานนั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่สามารถช่วยบรรเทาทุกข์ของชาวนาได้ ในตัวของชาวนาเองต้องเรียนรู้และอยู่กับสภาพที่เกิดขึ้น แต่ที่ขาดไม่ได้คือการพึ่งพาตนเอง ในเมื่อเกิดสภาวะภัยแล้งในฤดูฝน แบบฝนทิ้งช่วงปีนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแบบเต็มรูปแบบ โดยมีสามเสาหลักคือ สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม โดยทางจังหวัดพะเยาเองถือมีการเตรียมพร้อมเข้าสู่อาเซียนด้วยเช่นกัน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้จากการรายงานนี้ครับ
จังหวัดพะเยา ได้เร่งเดินหน้าพัฒนาคุณภาพเมล็ดข้าวหอมมะลิให้ได้มาตรฐานเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
จังหวัดพะเยาก็จะมีนโยบายให้พัฒนาทางนี้อยู่แล้ว และรองรับการเข้าสู่ เอ อี ซี ในปีหน้า ศูนย์นี้ก็จะมีการพัฒนาอันดับแรกไอการผลิตข้าวแบบ จี เอ พี จะพยายามพัฒนาให้เขาเข้าไปสู่ข้าวอินทรีย์ให้ได้ พัฒนาเพื่อที่ จะพัฒนายกระดับคุณภาพของข้าวก่อน เพื่อที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี ในโอกาสต่อไป ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วแต่ก่อนเราก็ให้ความรู้มา ตอนนี้เราทำจริงแล้ว เราทำนางภาคปฏิบัติ เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้ทำจริง
ทางกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐาน จะเน้นไปในเรื่องของสารเจือปนต่างๆที่อยู่ในพันธุ์ข้าว
สำหรับศูนย์พะเยานี้ก็คือรับจาก พันธุ์หลักมานะครับ แล้วก็มาเป็นพันธุ์ขยาย สิ่งเจือปนก็ไม่ให้เกิน สองจุดศูนย์ นะครับเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ สุดท้ายรายงานครับรายงานเจ้าที่โรงงานทราบครับว่า ตัวอย่างนี้ผ่านไม่ผ่านครับ จะซื้อหรือว่าไม่ซื้อ
ในอนาคตจังหวัดพะเยาจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และมีการเปิดการค้าเสรีมากขึ้น ซึ่งข้าวหอมมะลิจะมีแนวโน้มในการเพิ่มมูลค่าให้กับจังหวัดพะเยา
จบข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ โดยสำนักข่าว Infinity News แล้วนะครับ กระผมธิตินัทลาวิน
ดิฉันเบญจวรรณบุญเกิด
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ